สวัสดีจ้ะทุกคน เดี๋ยวเปรียวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะคะ เปรียวจะพาทุกคนเดินไปชมบรรยากาศวิวตรงแม่น้ำตรงพุ้นเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ นะคะ บรรยากาศ คนเบิ่ง ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเกือบ 5 โมง มืดไวมาก เห็นบ่คะ ตอนนี้เปรี้ยวเดินไปประมาณ 45 นาทีนะคะ เบิ่ง มืดแล้วค่ะ <laughs> 4 โมงกว่าค่ะ เกือบ 5 โมงแล้ว แต่มืดไวมากเลยค่ะทุกคน นะคะ บรรยากาศเป็นไงนะคะ ทุกคนเบิ่ง 4 โมง 50 นาทีค่ะ มืดแล้ว <laughs> เปรี้ยวออกมาเดินตอน 4 โมง 15 นาที มืดไวคัก แฟนเปรี้ยวบอกว่ากลับบ้านได้แล้วมันมืด <laughs> เนี่ยค่ะ ใบไม้ร่วง เนี่ยต้องระวังค่ะ เวลาเราปั่นจักรยาน กลับบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดินแป๊บเดียวเอง เปรี้ยวเพิ่งนวดลูกค้าแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ลูกค้าเปรี้ยวเป็นลูกค้าใหม่นะแหมค่ะ แล้วก็หมู่แนะนำมาอยู่หม่องทำงานนะแหมค่ะ เฮ็ดงานอยู่ธนาคาร เขาก็แนะนำพนักงานมาซื้อบัตรของขวัญกับเปรี้ยวนะแหมค่ะ เขาจะได้ค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าที่เขามานวดจั่งซี้นะคะ บริษัทจะจ่ายให้จั่งซี้นะคะ คนคือสิเมื่อยนวดเสร็จ เว้าหลายนะแหมค่ะ แล้วเปรี้ยวก็บังคับให้นอน นอน ว่าจั่งซี้ มีแต่เว้า <laughs> เปรี้ยวเว้ากับลูกค้าหลาย เปรี้ยวก็เมื่อยนะแหมค่ะทุกคน บ่แม่นสิให้ทุกคนเบิ่งเด้อ เปรี้ยวเอาขนมให้กิน กินจนสิหมด ทุกคนเบิ่งดู เต็มอยู่ก็สิหมดแล้ว เบิ่ง ถิ่มเปียกไว้กองอยู่กุ้มอยู่ ฉันเอากลับบ้านนำเด้อเปรี้ยวพะนะ เอาอันนี้กลับพร้อม เป็นตาอยากหัวลูก เปรี้ยวสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เปรี้ยวก็เพิ่งเฮ็ดงานแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างยุ่งแน่นะคะ ลูกค้าก็เร่งมาซื้อบัตรของขวัญ เพราะว่าเวลาบังคับให้ลูกค้าจองเวลานะคะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน เฮ็ดงานมาหลายแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเฮาก็อิ่มโตนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดทุกมื้อนี่คือเฮ็ดแบบว่าเพื่ออยู่รอดนะคะ พอให้มีเงินซื้อกินซื้ออยากแล้วก็จ่ายภาษีค่ะ เมื่อก่อนเปรี้ยวเฮ็ดงานหลายจนเปรี้ยวบ่มีเวลาให้ตัวเองนะคะ เร่งนะแหมค่ะ เปรี้ยวเฮ็ดงานมาตั้งแต่เปิดบริษัท เปรี้ยวเฮ็ดงานหลายคักค่ะทุกคน พักเที่ยงเปรี้ยวก็กินข้าวแค่ 30 นาที แล้วก็นวดลูกค้าต่อ เพื่อที่เราจะได้มีลูกค้าประจำนะคะทุกคน บ่ว่าจะเป็นค่านวดก็ถูก อิหยังก็ถูกไปหมดนะแหมค่ะ จนถึงจุดๆหนึ่ง เฮามีลูกค้าประจำ เฮาก็เริ่มวางมือได้ เฮาก็เริ่มผ่อนคลายได้จั่งซี้นะคะ กว่าจะมีลูกค้าประจำนะคะทุกคน ใช้เวลาโดนมาก แล้วก็กว่าอิหยังจะลงโตทุกอย่างนะคะ แล้วก็พอทุกอย่างลงโต สุขภาพเจ้าของก็มาแย่จั่งซี้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เปรี้ยวก็อยู่ได้เพราะชาพวกนี้นะคะ ชาตัวนี้ดีมากเลยนะคะทุกคน เป็นชาที่แบบว่าเพิ่มพลังงานผู้หญิงน่ะแหมค่ะ ให้เฮามีพลังงานในระหว่างวันนะคะ แต่จะมีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวแน่นะคะ ถ้าคนบ่ชอบกินรสชาติเปรี้ยวจะบ่ค่อยมักนะคะ จะมีพวกขิง มีดอกชบา รากชบานะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ เฮ็ดให้รู้สึกว่าออกหวานๆ เปรี้ยวๆ แน่นะคะทุกคน เป็นชาที่บ่มีคาเฟอีนนะคะ แต่ว่าเฮ็ดให้เฮามีพลังงานระหว่างวันนะคะ แล้วก็มีชาต่างๆ เนี่ยค่ะ แต่เปรี้ยวก็ดื่มเองแน่ แล้วก็ขายในร้านนะคะ เปรี้ยวก็อยู่ในนำของพวกนี้แหละค่ะ เปรี้ยวก็ตั้งแต่เปรี้ยวไปเริ่มออกเดินอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็อาทิตย์นี้เปรี้ยวก็เริ่มไปยิมแน่ แล้วก็ช่วงกลางวันเปรี้ยวก็พยายามพักผ่อนนะแหมค่ะ พยายามหลับตา ทำสมาธิ ตั้งนาฬิกาไว้ 15 นาที หัวสมองก็แล่นไปนั่นแล่นไปนี่นะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน คือการทำงานของเฮา แล้วเฮาเฮ็ดงานผู้เดียวนะคะ เฮาจะเร่งรีบโดยที่เฮาบ่ได้รู้ตัวเลยนะคะ ว่าเฮาฟ้าว เฮาฟ้าวฟั่งกับทุกอย่างนะคะ แล้วก็ลูกค้าเปรี้ยวนะคะ วันนี้ที่มาเพิ่นว่าเด้ โอ้ย ฉันมาจับประตูสั่นๆ ก็เปิดบ่ได้ ฉันแล้วก็ว่าเป็นหยังร้านนี้คือแปลกแท้ <laughs> กลับไปที่ทำงาน เพื่อนฉันน่ะเลยบอกว่า เปรี้ยวเขาบ่รับโทรศัพท์จักเทื่อดอก เธออย่าโทรไป แล้วก็เขารับเฉพาะข้อความเท่านั้น ฉันก็หังว่าเป็นหยังบริษัทนี้คือแปลกแท้ โทรปานใดก็บ่เคยรับ เปรี้ยวเลยบอกว่า เปรี้ยวบ่รับโทรศัพท์ เพราะว่าเวลาที่เปรี้ยวทำงาน เปรี้ยวบ่อยากให้โทรศัพท์ไปรบกวนลูกค้า แล้วเปรี้ยวก็ติดนิสัยในการปิดเสียงโทรศัพท์มาหลายปีแล้ว ว่าจั่งซี้ แล้วก็ในระหว่างที่เปรี้ยวนวดลูกค้าเสร็จ เปรี้ยวก็มานั่งดื่ม ให้ลูกค้าดื่มกาแฟหรือดื่มชา ในช่วงขณะที่เราคิดเงินแล้วก็จ่ายบิลนะคะ เปรี้ยวก็จะพูดคุยกับเขาจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็ลืมตอบข้อความลูกค้าหรือว่าลืมเบิ่งโทรศัพท์ เพราะว่าเปรี้ยวมีโทรศัพท์ทั้งหมดสามเครื่องนะแหมค่ะ เครื่องหนึ่งก็ไว้เฮ็ด YouTube อีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้ตอบลูกค้านะแหม งานนะคะ อีกเครื่องหนึ่งก็เอาไว้ถ้าแล่นนะแหมค่ะ แล่นไปหาเพื่อนๆ เยี่ยมบ้าน เนี่ยค่ะทุกคน คือขนาดเปรี้ยวจัดระบบระเบียบขนาดนี้ เปรี้ยวก็ยังเป็นคนฟ้าวนะแหมค่ะ เร่งรีบ แล้วมันเฮ็ดให้เปรี้ยวเฮ็ดบ่ทันน่ะค่ะ เฮาเฮ็ดงานคนเดียวเนาะค่ะ เปรี้ยวก็เลยบอกลูกค้านะคะว่าที่เปรี้ยวเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าเปรี้ยวอยากใส่ใจลูกค้าคนที่เปรี้ยวมีอยู่ปัจจุบัน เปรี้ยวว่าจั่งซี้ เออ เธอนี่เฮ็ดงานฉลาดมากเลย เว้าหลายๆ บัดนี้เปรี้ยวว่านอนแหน่เถิน เปรี้ยวหนหวยลูกค้านะแหมค่ะทุกคน เปรี้ยวเกือบหลุดด่าลูกค้า ดีนะมื้อนี้ดื่มชาอันปรับสมดุลผู้หญิงน่ะแหมค่ะ บ่ซั้นพ่อใหญ่อันนี้ถืกเปรี้ยวด่าคัก เปรี้ยวแฮ่งแบบอันอารมณ์สวิงน่ะแหมค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เปรี้ยวละอยากหัวเจ้าของ แต่เปรี้ยวก็สุขภาพดีขึ้นแล้วนะคะ เปรี้ยวออกไปเดินนะคะ เปรี้ยวดูแลเจ้าของนะ เปรี้ยวดูแลเจ้าของก็คือเปรี้ยวออกกำลังกายค่ะ เข้ายิมแหน่ แล้วก็ออกไปเดิน แล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองนะคะ เวลาที่เฮาอยู่กับตัวเอง เฮาจะได้เต็มที่กับการพักผ่อนนะคะ เปรี้ยวบ่รู้ว่าคนอื่นมีวิธีแบบใดนะคะ แต่สำหรับเปรี้ยวเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวเลือกเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าการที่เปรี้ยวทำงานเนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็ได้อยู่ใกล้คนนะคะ เฮาบ่ได้อารมณ์ดีทุกวันที่จะมาสแตนบาย แล้วก็คุยกับลูกค้ายิ้มแย้ม แต่เฮาก็ต้องทำจั่งซี้นะคะ ตั้งแต่มื้อเช้ามาจนฮอดเลิกงานนะคะ ลูกค้าเปรี้ยวเว้าบ่หยุดเลย คนแรกก็อันจองเวลาปีหน้า เปรี้ยวบ่ให้จอง มาครั้งใดก็อยากจอง เปรี้ยวว่าอย่าฟ้าว ฉันจะตัดสินใจแค่มื้อสิ้นปี เปรี้ยวว่าจั่งซี้ ย้านเปรี้ยวปิดบริษัท ย้านเปรี้ยวบ่เฮ็ดงานต่อ เปรี้ยวว่าเปรี้ยวเฮ็ด แต่เปรี้ยวยังทันได้รู้ เปรี้ยวว่าจั่งซี้ แล้วก็คือข้อดีเลยนะคะ เปรี้ยวชอบมากที่ลูกค้าเขาอยากมาใช้บริการกับเฮา เพราะเฮาเป็นคนมีระบบระเบียบให้เขานะคะ แล้วเปรี้ยวก็บ่เคยยกเลิกลูกค้าเลย ถ้าเปรี้ยวบ่เป็นไข้เป็นอิหยังซี้นะคะ แล้วมันเลยเฮ็ดให้ลูกค้าแบบชินกับเฮานะคะ ชินในระบบของเฮา แล้วก็อยากมาใช้บริการ บ่แม่นว่าเปรี้ยวนวดเก่งอิหยังขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวรับฟังลูกค้าค่ะ แล้วเปรี้ยวจำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับลูกค้าได้ แล้วก็เวลาลูกค้าเล่าอิหยังให้เปรี้ยวฟัง เปรี้ยวจะนั่งฟังนะคะ ทั้งที่เปรี้ยวบ่อยากฟัง แต่เปรี้ยวก็ฟังจั่งซี้นะคะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้เขาแบบชอบเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะ เปรี้ยวก็เลยบอกลูกค้าตรงๆนะคะว่า เธอ ช่วงนี้ ตรงนี้ฉันบ่ค่อยทำงาน ว่าจั่งซี้ เอ้า เป็นหยังเปรี้ยว บอกฉันบ่ค่อยโอเค ฉันน่ะก็เลยอยากดูแลตัวเองก่อน เอาเป็นว่าปีหน้าเฮาจั่งคุยกันใหม่ เปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ สงสัยลิโตนเปรี้ยวทุกคน <laughs> ให้ทิปเปรี้ยว เปรี้ยวเลยอยากหัวลูกค้านะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลยโอ้ยเนาะ ปกติคนอยู่นี่เขาจะบ่ให้ทิปนะคะ เพราะว่าค่านวดเนี่ยร้านเปรี้ยวแพงอยู่แล้ว แล้วก็บวกอิหยังภาษีเพิ่ม บวกอิหยัง แต่เปรี้ยวก็ภูมิใจนะคะ ที่ว่าเรามีงานทำนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เปรี้ยวมองเห็นคือเปรี้ยวต้องดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพดีเราก็จะมีพลังเฮ็ดงาน มีพลังสู้นะแม่ค่ะ ความคิดความอ่านเราก็จะโลดแล่นนะคะ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนะคะ การหาหมอ การพบปะผู้คน อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องใช้เวลา สิไปหาไผจั่งซี้ เราสิโทรไปหาเพื่อน ฉันไปหาวันนี้เด้อ มันก็บ่ได้จั่งซี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องจัดระบบระเบียบนะแม่ค่ะ มันเลยเฮ็ดให้เรารู้สึกหดหู่ รู้สึกบ่ผ่อนคลายนะคะ ใดจะเป็นเรื่องงาน ใดจะเป็นเรื่องอิหยังรอบๆตัวนะคะ แล้วก็ย่าเปรี้ยวจะเดินทางแล้วเด้อค่ะ อาทิตย์นี้ล่ะ เปรี้ยวก็จะได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ปกติแล้ววันเสาร์เปรี้ยวจะไปบ้านย่านะคะ เปรี้ยวชอบที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้อิสระทางความคิด แล้วก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะคะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าถ้ายุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราก็เครียดพอแล้ว แล้วถ้าสุขภาพเรามาเจ็บเป็นเอ็นไข้ หรือว่าเรามาป่วย หรือว่าโดยเฉพาะคนอยู่ในเมืองนอกนะคะ มันเป็นอิหยังที่ค่อนข้างยากมากเลยนะคะ ใดจะคิดฮอดบ้าน ใดจะคิดฮอดอาหารการกิน คิดฮอดแสงตะวัน คิดถึงไออุ่นนะคะ แล้วเราต้องอดทนหลายอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นแรงกดดันต่างๆรอบๆตัวนะคะ สำหรับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมองเห็นว่าสุขภาพเรา เราต้องดูแลนะคะ เพราะว่าถ้าเราบ่ดูแลตอนนี้ มันอาจจะบ่มีโอกาสจั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ จั่งใดดูแลสุขภาพเด้อค่ะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณที่ทุกคนเข้ามาถามไถ่แล้วก็ห่วงใยเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้ง ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย